สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรค่ะ วันนี้พามาดูต้นสมุนไพรแล้วก็ไม้ดอกสวยต้นหนึ่ง ซึ่งถ้าใครเป็นสายเดินป่าหาสมุนไพรก็ น่าจะรู้จักต้นนี้กันเป็นอย่างดี เพราะว่าเขามีดอกที่สวยสะดุดตา ไม้ต้นนี้เราจะเรียกเขาอยู่มาตลอดว่าต้นหางหมาจอก ก็คือเหมือนกับดอกเขาจะเหมือนกับหางของหมาจิ้งจอกนั่นแหละค่ะ เป็นที่มาของชื่อ แต่ทีนี้ในหนังสือไม้เทศเมืองไทยได้พูดถึงต้นนี้ในชื่อต้นหางกระรอกค่ะ เขาระบุไว้ว่าไม้ตระกูลนี้เป็นไม้พุ่มขนาดย่อมมักไม่ค่อยมีก้าน ส่วนต่างๆของต้นจะคายหรือเป็นขน ใช่ไหม มันจะเป็นขนอ่อนๆ จะเป็นขนอ่อนๆที่รูปจับรู้สึกค่ะ แต่ถามว่าถึงกับสากคายไหมเราว่าก็ไม่ขนาดนั้น โอ้ ใช่ค่ะ ก้านมันอะถ้าลูบแล้วจะค่อนข้างสากค่ะ เป็นขนหยาบๆที่ค่อนข้างสาก กล้องคง ขยายได้ยาก จับแล้วรู้สึกจริงๆค่ะ มีความสากคายจริงๆ ดอกขนาดยาว 8-10 มิลลิเมตร เราว่า 8-10 มิลลิเมตร มันสั้นเกินไปนะ คือเราจะพบเจอหลายสายพันธุ์มากเนาะ บางชนิดก็เป็นดอกเล็กแบบนั้นจริงๆ ช่อดอกตั้งเป็นขนยาวๆ ในหนังสือเล่มนี้คือไม้เทศเมืองไทยเนี่ย ระบุเอาไว้ 3 ชนิด ชนิดที่มีชื่อว่ายูเรเลียคิไนต้า ชนิดนี้ดอกใหญ่ 20-30 มิลลิเมตร สีครามม่วงหรือครามอ่อน ดอกแน่นเป็นช่อตั้งยาว 15-25 เซนติเมตร มีอยู่ทั่วไป ยูเรเลียคิไนต้านะคะ มีพบเจอทั่วไป ชนิดที่ 2 ยูเรเลียแมคโคสแตคเคีย จะมักพบที่เชียงใหม่เรียกหญ้าหางเสือดอกสีครามม่วง ออกช่อยาว 50 เซนติเมตร ฟุตกว่า ความใหญ่ 3.6 เซนติเมตร มีที่โล่งตามป่าโป่งภาคพยัพ พยัพนี่ภาคอะไร เหนือใช่ไหม นะคะ แสดงว่าดอกใหญ่สุดนี่จะอยู่ภาคเหนือ ซึ่งก็ไม่น่าแปลก เราจะสังเกตว่าไม้ภาคเหนือนะคะ ด้วยภูมิอากาศเขาเป็นแบบนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรนะคะ จะใหญ่กว่าที่เห็นจากภาคอื่น คือความพอเหมาะพอดีในการที่ต้นไม้หลายๆชนิดจะเติบโต เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งต้นหางกระรอกเราก็จะพบว่าที่ภาคเหนือมีขนาดยาวถึง 50 เซนติเมตร ส่วนอีกชนิดหนึ่งนะคะ ยูเรเลียพิกต้า ชนิดนี้ใบเขียวและยาวเรียวมีแนวขาวกลางใบนี่ไง เราเรียกหางหมาจอกด่าง ที่แท้ก็เป็นชนิดที่3คือยูเรเรียพิกต้าใบสีเขียวแล้วก็มี แนวขาวกลางใบดอกสีชมพู อมม่วงความใหญ่ของดอก 15-20 มิลลิเมตรมีอยู่ทั่วไปตามป่าโปร่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็คือพืชชนิดนี้มีอย่างน้อย3ชนิดแต่เราเชื่อว่ามีมากกว่านั้นนะคะแล้วก็เรียกแตกต่างกันไปตามท้องถิ่นอยากให้แต่ละจังหวัดนะคะที่เคยเดินป่าเพราะพวกนี้มันอยู่ใน ป่าพวกป่าเบญจพรรณอะไรธรรมดาค่ะไปจนถึงชายป่าของป่าดงดิบ ถ้าเราจำไม่ผิดนะที่เคยผ่านตามมาบ้างเพราะฉะนั้นถ้าใครเคยเจอไม้ต้นเนี้ยที่จังหวัดไหนเรียกว่าอะไรอยากให้คอมเมนต์เข้ามาไม่รู้ว่า YouTube ใส่ภาพได้ไหมเฮ้ยเหมือนจะใส่ไม่ได้เนาะจริงๆอ่ะอยากให้โชว์ภาพกันด้วยจะได้ถือว่าเป็นหนึ่งในสารระบบที่เราพยายามรวบรวมจากจังหวัดต่างๆเอาไว้จังหวัดไหนพบเจอต้นนี้ ช่วยทักทายเข้ามานะคะแล้วก็ บอกจังหวัดให้เราหน่อยแล้วก็จังหวัดนั้นเรียกว่าต้นอะไรเนาะถือเป็นการรวบรวมข้อมูลช่วยกันขอบคุณล่วงหน้าเลย ไม้เทศเมืองไทยระบุว่าต้นไม้ทั้ง3ชนิดนี้ตามชนบทใช้รากฝนกับสุราหรือน้ำมะนาว รับประทานด้วยทาด้วยแก้พิษอสรพิษขบกัดได้ศักดิ์สิทธิ์เขาใช้คำนี้เลยนะคะว่าแก้พิษอสรพิษขบกัดได้ศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ยังอิงมาจากหนังสือไม้ประดับของไทยแสดงว่าขนาดไม้เทศเมืองไทยที่ถือว่าเป็นหนังสือที่ค่อนข้างเก่าแล้วอะไม้ที่เก่ากว่านั้นคือหนังสือไม้ประดับของไทยใครมีโชว์ตัวหน่อยเนาะ ชื่ออื่นที่เรียกนะคะหางกระรอกหางอ้นหางเสือหางหมาหางหมาจอก คือคำว่าหางหมาจอกนี่เราคุ้นมากแล้วเราก็ชอบมากแล้วเราก็จะเรียกเขาแต่หางหมาจอกหางหมาจอกเนาะ ทีนี้เรามาดู ข้อมูล ของหอพันไม้ หอพันไม้นะคะระบุเอาไว้ว่าต้นหางหมาจอกทั้งต้นถอนพิษแก้โรคภูมิแพ้ รากใช้เป็นยา ถ่ายยาฆ่าพยาธิใช้รักษามะเร็งด้วยนะเธอคือในกลุ่มพวกเนี้ย อะไรที่ฆ่าพยาธิได้เขาก็ถือว่ารักษามะเร็งได้หมดละค่ะ ใบและเปลือกรักษาเลือดเป็นพิษและอาการคันโอ้น่าสนใจนะจริงๆใช้เป็นยาได้หลากหลายมากเลย ชื่อท้องถิ่นนะคะพิษณุโลกเรียกเก๋สุดเลย พิษณุโลกเรียกว่าต้นกายสิทธิ์น่ะแสดงว่าเขามีฤทธิ์หรือมีสรรพคุณเยอะมากนะถึงได้ชื่อนี้เราเพิ่งเคยได้ยินการเรียกชื่อต้นไม้ว่ากายสิทธิ์ไม่เจอบ่อย นะคะ แล้วก็ทางอุดรธานีเรียกว่าต้นขี้หนอนคือหลายๆจังหวัดเรียกว่าขี้หนอนถ้าเมื่อไหร่ที่เรียกว่าขี้หนอนหรืออะไรพวกหนอนตายอะไรพวกนี้แสดงว่ามีฤทธิ์เกี่ยวกับการฆ่าพยาธิหรือว่าฆ่าหนอนทั้งหลาย เนาะก็ถึงมักจะได้ชื่อแบบนี้มา เขาบรรยายเอาไว้ว่าเป็นไม้ล้มลุก มีความสูงถึง 1 เมตร ตามกิ่งก้าน และแผ่นใบด้านล่างมีขนสั้นสากคาย สากคายจริงค่ะ ทุกชนิดเลยแม้กระทั่งชนิดเนี้ย ชนิดที่ใบด่างเนี่ย ก็มีขนสากคาย คือจับเนี่ยจะรู้เลยอะค่ะ จับแล้วมันติดมือเลยแบบหมายถึงว่ามันจะไม่ใช่ว่ารูปลื่นเหมือนปกติอะมันจะมีขนสากคายอยู่ นี่นะ ใครอยากสะสมไม้ด่างเก๋ๆ ชนิดนี้เขาก็ด่าง <laughs> มีหูใบ หูใบ หูใบ และหูใบย่อย ใบเรียงเวียน ใบประกอบแบบขนนกปลายคี่ ปลายคี่ก็หมายถึงว่า คู่ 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 แล้วก็มาคี่เนี่ยนะคะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปลายคี่ คือสุดท้ายคือมันจะไม่ครบคู่ ยอดสุดเขาจะเป็นคี่ เรียงเวียน เรียงเวียนนี่หมายถึงช่อก้านของใบเขาอะค่ะ จะเรียงเวียน เวียน เวียน เวียนมา ช่อดอกคล้ายหางกระรอก ก็อย่างที่ว่าค่ะ เหมือนหางกระรอกก็ได้ เหมือนหางอ้นก็ได้ อ้นก็คือตัวอ้นน่ะเนาะ น่าจะคล้ายหนูไหม สมัยนี้ตัวอ้นน่าจะยากที่จะได้เห็นแล้วล่ะเนาะ หางหมาจอกก็ได้ หางหมาจิ้งจอกก็คงจะเป็นพวงพวงสวยๆเนาะ มันสวยดีอะ มีขนยาวสีน้ำตาลทองตามขอบใบประดับและกลีบเลี้ยงจำนวนมาก แล้วก็ในหนังสือ ในข้อมูลของ ฐานข้อมูลพืชสมุนไพรของ อุบล ซึ่งเป็นอะไรที่เราใช้อ้างอิงบ่อยมากนะคะ เพราะว่าเราว่าข้อมูลอันนี้เขาน่าเชื่อถือ คือเมื่อกี้หอพันไม้บอกว่าเป็นไม้ล้มลุก ส่วนทางฐานข้อมูลอุบลว่าเป็นไม้พุ่ม แต่ใจเราอะเอียงไปทางไม้ล้มลุกนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าปลูกทีไรตายทุกที <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเขาล้มลุกหรือเปล่า ใครปลูกต้นนี้ได้หลายปีบอกเราด้วย มันเป็นไม้ล้มลุกอายุกี่ปี ใครพอมีข้อมูลตรงนี้ อันนี้เขาบอกว่าเป็นไม้พุ่ม ถ้าไม้พุ่มก็แสดงว่าอยู่ยาวไปหลายปีเลย อย่างนั้นใช่ไหมนะคะ เพราะว่า ต้องขอข้อมูลจากพวกเรา เพราะว่าไม่เคยปลูกต้นนี้รอดเลยอะ ไม่รู้เป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เหมาะสม หรือว่าเป็นเพราะว่าเขาเป็นไม้ล้มลุกก็ไม่ทราบเหมือนกัน ใครมีข้อมูลที่ปลูกต้นนี้ได้หลายๆปีบอกเราด้วยเนาะ ถือว่า เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เขาบอก เขาบอกว่า ใบและช่อดอกนะคะนำไปใส่ในไหปลาร้าให้หนอนแมงวันเกาะขึ้นมาแล้วเคาะทิ้ง แสดงว่าใช้เรียกหนอนอ้าวงั้นก็กายสิทธิ์ได้สิ <laughs> คือเรียกสัตว์อะไรก็ได้นะทุกอย่างเขาถือว่า มีฤทธิ์เป็นกายสิทธิ์มีฤทธิ์โดยธรรมชาติเป้าตองแตกที่เรียกจิ้งจกได้ถึงได้กลายเป็นไม้กายสิทธิ์ตัวหนึ่งอันนี้กายสิทธิ์นี่คือเรียกหนอนแมงวันขึ้นมาเกาะเหรอ โอ้อันนี้ไม่รู้ แปลกดีเนาะสรรพคุณนะคะรากผสมกับรากแกบหนูรากกาสามปีก กาสามปีกใหญ่กาสามปีกเล็กแล้วก็รากโมกมันต้มน้ำดื่มแก้อาการทางประสาทจะได้ไม่ต้องไปกินยาไม่ต้องไปติดยาระงับประสาทเนาะ ฝนน้ำปูนใสทารักษาฝีใช้ได้ทั้งภายนอกภายในคือเป็นไม้ที่อเนกประสงค์มากเลยแล้วแถมดอกยังสวยอีกน่าแปลกที่ ไม่มีใครนิยมปลูกเนาะอาจจะเป็นด้วยสายพันธุ์หายากไหม ยาพื้นบ้านล้านนาใช้ทั้งต้นผสมกับหัวยาข้าวเย็นต้มน้ำดื่มแก้ปวดเมื่อยตำรายาไทยใช้รากรสจืดฝนกับสุราหรือน้ำมะนาวรับประทานและทาแก้พิษงูพิษขบกัดนะคะนี่ก็เป็นสรรพคุณทั้งหมดของต้นหางหมาจอกหรือหางกระรอกต้นนี้นะคะจริงๆสรรพคุณเขายังน่าจะมีอีกนะคะก็ตกลงแล้วก็คือหลักๆก็เรื่องของการฆ่าหนอนฆ่าพยาธิ ซึ่งถ้ามีสรรพคุณตรงนี้แน่นอนว่าสุดท้ายก็จะต้องสามารถที่จะรักษามะเร็งบางชนิดได้อยู่แล้วมันเป็นสรรพคุณต่อเนื่องที่คาบเกี่ยวกันเพราะมะเร็งหลายๆชนิดเกิดจากการที่ร่างกายมีปรสิตแล้วก็มันกลายเป็นเนื้อร้ายเป็นเซลล์เนื้อร้ายอะไรขึ้นมานะคะแล้วก็ เรื่องแก้พิษงูพิษอสรพิษขบกัดนี่คือถือว่าเป็นระดับศักดิ์สิทธิ์เลยระดับที่ใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์เลย แล้วก็แก้ปวดเมื่อยแก้ปวดเมื่อยเนี่ยถ้าเขาเป็นไม้หายากก็ไปใช้ตัวอื่นดีกว่าเนาะเพราะว่า ปวดเมื่อยมันมียาหลายตัวมากที่ใช้บรรเทาอาการหรือรักษาอาการปวดเมื่อยได้ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้หายากคือการใช้สมุนไพรอะค่ะ ให้เลือกใช้ไม้ที่หาง่ายที่มีสรรพคุณเดียวกันก่อนเราอย่าไปใช้ไม้หายากเนาะเพราะมันเสี่ยงสูญพันธุ์แล้วมันลำบากในการหาเปล่าๆ ต้องเลือกเรียงลำดับจากไม้หาง่ายสุดปลอดภัยสุดนะคะไปหาไม้หายากเนาะไม่ใช่ว่ายิ่งยากยิ่งดี มันไม่ได้การันตีแบบนั้นไม้หายากอาจจะไม่ได้ผลเท่าไม้หาง่ายก็เป็นไปได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าแก้ปวดเมื่อยใช้ไม้ตัวอื่น เอาเฉพาะที่เขามีฤทธิ์เฉพาะเจาะจงเนาะ ถ้าใคร สนใจสายพันธุ์ทั้งต้นแบบธรรมดาแล้วก็ต้นแบบใบด่าง ก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ หรือว่าก็มีหลายเจ้าที่เขาโพสต์นะคะก็ดูใกล้บ้านก่อนถ้าไม่มีจริงก็ทักทายเข้ามาได้ที่วรากรสมุนไพร แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับร้านเราด้วยแล้วก็รอติดตามชมคลิปต่อๆไปที่เราจะพยายามหาสมุนไพรไม้มงคลต่างๆมานำเสนอในลำดับต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ